สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube boyprajak และ FC Facebook boyprajak นะครับ รวมมาถึง FC ทาง TikTok boyprajak นะครับ แล้วก็FC ในช่องทางไลน์ของ boyprajak ด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีอีกวันนะครับ ที่ปล่อย รถ6ล้อดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ นี่ก็เป็นขนาด 6,000 ลิตรนะครับ ขนาด 6,000 ลิตรสวยๆนะครับผม งานดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อล่านะครับ แล้วก็เจ๊แก้วนะครับ ที่มาจากจังหวัดตากที่ไว้วางใจมาเอารถดูดสิ่งปฏิกูลรถใหม่กับผมบอยประจักษ์นะครับ ก็ สายงานที่พ่อล่าวิ่งอยู่นะครับ ก็จะอยู่แถว พบพระนะครับ ก็อยู่แถว อุ้มห้างนะครับ แล้วก็ชอโอแม่สอดนะครับ นี่สายงานที่วิ่งอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ลูกค้าที่ฝั่งทางโน้นก็รอใช้บริการรถใหม่ป้ายแดงของพ่อล่าได้เลยนะครับ ก็ ฝากถึง FC และลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าอยากได้รถใหม่ป้ายแดง รถดูดสิ่งปฏิกูลใหม่ๆนะครับ รถคุณภาพดีนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานนะครับเป็นระบบใหม่นะครับของบอยประจักษ์นะครับ พร้อมประกอบการนะครับ พร้อมป้ายเหลืองฟรีนะครับ พร้อมประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็โทรหาผมบอยประจักษ์ได้นะครับ เบอร์โทร 082-048-6019 ย้ำนะครับ 082-048-6019 นะครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้รถใหม่ป้ายแดงให้นึกถึงผมบอยประจักษ์ครับผม